I just can't let you go. Lord knows that
สวัสดีค่ะ ลิซ่า Blackpink วันนี้มาในโซเชียลแตก สีผมใหม่ภาพนี้โป๊ะหรือไม่ค่ะ
can lie to. You made this mess and left me with the pieces.
โซเชียลร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อมีคนแชร์ภาพของลิซ่า Blackpink กับสีผมบรอนซ์สุดแซ่บค่ะ จากภาพที่ลิซ่าและจีซูไปถ่ายทำอะไรบางอย่างที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์และได้มีแฟนๆ แอบเก็บภาพมาได้ จนงานนี้ค่ะ FC ถกแซดใส่วิกหรือนุ้งแอบโป๊ะ spoil สีผมใหม่ของโซโล่ที่กำลังจะมาถึงกันแน่ ในขณะที่แฟนๆ อีกฝั่งก็ออกมาแย้งว่านี่เป็นภาพเก่าเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะ นุ้งไม่ได้ปล่อยโป๊แต่อย่างใดค่ะ เอาเป็นว่าแฟนๆ ที่รอลุ้นลุคใหม่ในโซโล่ของลิซ่าคงต้องร้องเพลงรอกันต่อไปค่ะ ว่าจะออกมาแบบไหน สีผมจะบรอนซ์ดำ เทา เงิน หรือสีรุ้งกันแน่ก็สุดจะคาดเดาละค่ะ
And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need.